เพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วทานกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ตั้งกระทะนะคะ น้ำมันร้อนนะคะ ก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่าจะเผ็ดจะนี่มากไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองก่อนนะคะ โอเคก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะผัดไปค่อยๆเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะ พริกจะได้ไม่แห้งนะคะ ไม่ไหม้กระทะนะคะ เพราะว่าเมย์ใส่น้ำมันน้อยนะคะ แต่มันจะมันนะคะ ก็ผัดจนให้พริกแกงหอมเลยนะคะ แกงหอมได้ที่แล้วนี่นะคะอกไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อกไก่ร้านนี้จะไม่เหนียวนะคะเมย์ก็เลยจะไม่ได้หมักไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะผัดสดเลยนะคะหั่นตามใจชอบเลยนะ ผัดพริกแกงนะคะคลุกเคล้า กับไก่ให้ทั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ไก่สุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ จะหยอดน้ำไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามันแห้งนะมันแห้งไปนะคะ แล้วเมย์ก็จะยังไม่คนนั่นนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะเหยาะน้ำปลาไปนะคะ เหมือนกับเรายวนไก่ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่มากนะคะเผื่อพริกแกงมันเค็มอยู่แล้วนะคะ คนให้ทั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะใส่ผักนะคะ ผักน้ำจะได้คลุกคลิกคลุกคลิกนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าลูกชายชอบนะคะเราเมย์ก็จะยังไม่คนนะคะเดี๋ยวรอให้เดือดเลย นี่ก็จะปรุงรสไปเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนใส่ถั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าถั่วมันจะสุกง่ายนะคะก็น้ำมันหอยนะ ซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ ใส่ไม่เยอะก่อนเพราะว่าเมย์ใส่น้ำปลาไปมั่งแล้วนะคะ แล้วก็เราจะตัดโดด้วยน้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัดโดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่รู้จะเค็มไปหรือเปล่านะคะเราจะใส่ ผงปรุงรส ไปนิดนึงนะคะผงปรุงรส เพราะว่าเมย์ไม่ได้ใส่ผงนัวหรือผงชูรสแต่ถ้าใครชอบก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะใครชอบผงนัวผงชูรสก็ใส่ตามใจเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะรอให้เดือด <coughs> ก็เดือดแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่นี่นะคะผักนะคะ เมย์ก็ล้างทำความสะอาดนะคะเคล็ดลับความอร่อยของเมย์ก็คือเมย์จะล้างถั่วนะคะ น้ำสุดท้าย เมย์ก็จะเอาไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ พักหนึ่งนะคะ ช่องธรรมดาก็ได้นะคะ แต่เมย์แบบมีเวลาน้อยก็เลยใส่ช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอาไปใส่ช่องฟิตเพื่ออะไรเพื่อจะให้ถั่วกรอบนะคะ แล้วก็เคี้ยวน่ารับประทานนะคะ เสร็จแล้วเมย์ก็จะใส่นี่ไปลงไปเลยพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะคนนะคะเพื่อนๆค่ะคนนิดหนึ่งนะคะ ให้ทั่วกันนะคะเมย์ก็จะปล่อยให้เดือดนะคะ เดือด แรงๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาชิมรสกัน โอเคนะคะ เดือดแล้วเมย์ก็จะมาชิมรสนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าที่ปรุงไว้มันโอเคไหมนะคะ โอ้โหอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวผักจะไม่กรอบนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักก็จะกรอบเคี้ยวน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรของเมย์นะคะเคล็ดลับความอร่อยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์ครับขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบาย Thank you so much, my friend, for you support my channel on the time and for you watching clip video cookie yummy. Thank you. Bye bye. Love love.